ได้แล้ว ได้แล้วสวัสดีครับ
อ่าฮะ สวัสดีครับ
จะเอ๋ตัวเอง
ใจเอ๋ตัวเองใหม่ดิใจเอ๋ตัวเองใหม่
จะเอ๋ตัวเอง สวัสดีครับผมอาจารย์แดงธรรมะกีตาร์เจ้าเก่า
ท่านผู้เจริญ ไม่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 อาจารย์แดงอาจารย์แดงจีนแดง ปะ
เออ เซิ
อาจารย์
ไปแล้วกู
นเจิ้น
จีนแดงอาจารย์จีนแดง
อาจารย์เซินเจิ้น
อาจารย์ อาจารย์แดงเสินเจิ้น
สุนเจิ้นด้วย
ล่างเหลี่ยม
สวัสดีครับ
อาจารย์แดงล่างเหลี่ยม
<laughs>
สวัสดีครับ
ตึง เอาด้านล่างเขาทำอะไรละมันทำอะไรกันด้านล่างอ่ะ
สวัสดีครับ
ห้อยพระด้วยนะอาจารย์แดงห้อยพระด้วยลองดูเนี่ยที่หน้าอกอาจารย์แดงอ่ะ
มันทำอะไรกันอะ
ใต้หลังกีตาร์เนี่ยมีพระอยู่ข้างในอะ
โอเค
โอเคเลย
เตรียมพร้อมกันยังเตรียมพร้อมกันยังถ้าเตรียมพร้อมแล้ว
โอ้เมา
โอ้
กดเพย์
ว่าแต่จ็อบใหม่วะ
ชื่อเกมภาษา ชื่อภาษาไทยพี่ชื่อแมปภาษาไทยปิดกั้นสองเร็วๆนี้เรื่องใหม่ เร็วๆนี้ โหมดการอยู่รอดอ๋อโอเคพอดีแต่กูงงกับ
อันตรงอันนี้ตรงอันนี้ตรงแต่นี้
ปิดกั้น
ฮัลโหลฮัลโหลทุกคนฮัลโหลจ๊อบจ๊อบอยู่ไหมนายจวย
ปิดกั้นภาคสอง
จวย
มันไม่ใช่นะเนี่ย
จวย
จ็อบ
Hello
จวย
it's me
พร้อมยัง
เพื่อนพร้อมยังกูจะสร้างห้อง
ดึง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 
ดึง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 พร้อมยัง
มั้ง
พี่เจอเอลด้วยว่ะอ๋อไม่ใช่นึกว่าเอล
เร็วๆ พร้อมยัง
หรือแล้วพร้อมยัง
แป๊บนึงยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมแป๊บนึงแป๊บนึง
อ้าว
อ๋อไม่รีบไม่รีบรออยู่ไม่เออไม่รีบไม่รีบรออยู่รออยู่
โอ้สภาพ
ไม่เรียบไม่เรียบไม่เรียบ
ไม่รีบไม่รีบรออยู่รออยู่
อ๋อเป็นไงพี่ตามมาดิตามมาดิ
ฮะ
ฮะ
ตามมาตามมา
ตามอะไร
ว้า ล่วง
ฮะ
ฮะ
ไม่ถึงปีนไอ้นี่ปักกัว
ปากัวได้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 
ผมมา
เข้า
โอเค
เซียนมาก
ครัว
เลยเล่นมาแล้วตั้ง2
like I'm
วัน
ready I'm ready
โอเค โอเค
ป้า ล่วง
โอเคกูขึ้นมาแล้วเนี่ยแมน
อะไรอย่าพูดเยอะเนี่ยกับมึง
อุ๊ย
สายฟ้าไม่แสบตาจังวะ
อ๋อจะมับไม่ได้
เริ่มเลยนะ
อ่าโอเค
โอเคสร้างห้องละสร้างละเข้ามา
ไหนอะ ไหน ไหนไหนห้องต้องกดอันที่เท่าไหร่อ่ะสร้างห้องเพย์
ผมปางอ่ะ
เพย์
เพย์แล้วก็จอยอันนี้ใช่ปะ
ทำไมฉันกด สตาร์ทเองได้
ปาสตาร์ทเลย
อันนี้ปะเนี่ย อ้าวใช่เหรอ
เอ้ยแมนออกทำไม
กดทำไม
อ๋อไม่รู้ไง ได้ได้ผมจอยเข้าไปแล้ว
โอเคเข้ามาแล้ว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 
หน้าจอดำใช่ไหมหน้าจอดำ
ผมไม่รู้ไงชื่อมันไม่แปลไทยเลยนะ <laughs> แล้วแม่งแปลมั่วซั่ว
เดท ใจเย็น
The
เตส
เดทไซเย็น
ไซเลน
โอเคโอเค
ไซเลนหรือไซเย็น
ไซเลนไซเลน
โปรดจำ
ไซเลน
ทำไมหน้า
ไว้ว่า
ไซเลน
โหลดมัน
เรามีไฟกระพริบ
ทำไมหน้าโหลดมันน่ากลัวจัง
จะมีความก้าวร้าวอย่างหนักกับองค์กรประกอบวิสยองขวัญกรุณา <laughs> ให้มันอยู่ในใจและก้าวหน้าในอุดมนิมิตของคุณ อย่าแปลเลย
เรียบร้อย
ได้โปรดละเสียงเกมดังมากเลย
คำ
โอ้ผมไม่ชอบเลยอะ
กลัว
โอ้โอ้ frame rate
มุมมองเนี้ย
โว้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 
กูมองอะไรอ่ะ
frame rate ฉันโอ้โอ้ no โอ้ no FPS 8 FPS มา stream
พี่โทน
ไหนไม่ขยับไปได้วะ
พี่โทน
จอเอ้ย
พี่โทน
มาไวมากเลย
โอ้ no
มาไวมาก
เอ้า
เลย
We are the same
โอ้โหไวมากไวไวแบบไวสุด
นี่ขนาดฉันปรับ 720p เนี่ย โอ้โห โอ้โห OBS ฉันบอกว่า frame rate ในไลฟ์โอ้โอ้
อุ้ย
โอ้ frame rate กลับมาแล้ว
อะไรอ่ะ อาจารย์แดงทำอะไรอ่ะ
ๆแม่
อ่า มองขึ้นไม่ได้เลย
ฉันไปเปลี่ยนอวตารมา
ไลฟ์
พี่ชน
หยุดไลฟ์ก่อนก็ได้นะ
ก่อนฉันเข้าเกม
พี่พอเงยหน้าแล้วโคตรสยองอะ
ไม่เป็นไร ไม่คือไม่ใช่หรอกของเขามันเป็นเฉพาะบางจุด หันมาทางนี้อ๋อ
ก็นั่นแหละถ้าไลฟ์แล้วมันกระตุกก็หยุดไลฟ์
เตง ไม่ว่าจะไลฟ์ไม่ไลฟ์มันก็เหมือนกันอะของเขาอะ
เอออืม
เอ้ยเดินมาดิเดินมาเร็ว พี่นำเลยพี่ทน
เอ๊ะ
เรสลี่วิเทอร์
ภารกิจ หายตัวไปในขณะที่ลาดตระเวนรถลาดตระเวนถูกทิ้งใน
ปิดไหม
บนพื้นเมือง <laughs> รถลาดตระเวนถูก
คืออะไร
คำแปล
ทิ้งบนพื้นเมือง
คำแปลมันตึง
เอาเป็นว่าช่าง
เรา
เกินมาก
แม่ง
เรามีคนแปลเรามีคนแปลให้ละ
เออเดี๋ยวแปลให้นี่ เรสลี่
แต่ว่าอย่าเลย
ทิวเทอร์วิเทอร์
อย่าเลยคำแปลของ Roblox อะอย่าเลย
หายตัวไปในขณะที่ลาดตระเวนรถลาดตระเวนถูกทิ้งบนพื้นเมืองเออ
มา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 เร็วมาเร็ว
อ่ะเราต้องไปหารถเราต้องไปหารถพี่
ใครมันจะเอารถมาไว้ในท่อระบายน้ำจะถามจริง
หารถ
เออเราไปอยู่ในท่อระบายน้ำทำไมวะ
ให้แวนเนี่ย
มีรถอยู่บนท่อระบายน้ำเหรอ
อุ้ยเราต้องหาอะไรมาพังตรงนี้หา hammer หาค้อน
อ๋อเนอะ
เจอแต่ท่อนซุง
อืม
กระโดดไม่ได้ด้วย
ตรงนี้เปิดไม่ได้
ประตูนี้เปิดไม่ได้
เจอแต่
ดูซับมีซับด้วยพี่มี
เฮ้ยกบ
ท่อนไม้
ซับด้วย
อะไรอ่ะ
กบ
Found the hammer อ้าวเจอ
เจอกบ
hammer แล้วเหรอ
กบ
ไหนอ๋อนี่กบเฮ้ยน้องกบ
เฮ้ย ตรงนี้มีแผ่นไม้อ่ะพอได้ไหม
ไม่น่าจะได้
ไม่ได้
ต้องค่อยๆหันเมาส์
ตัวละครจะเป็น ไงวะ
เมาส์มันหันไวเดี๋ยวคนดู ปวดหัวเวียนหัวได้ค้อนมาแล้วใช่ไหมจ๊อบ
ใช่ฟาดหน้าแก
อ้าว
ฟาดเลยฟาดเลย
โอเคโอเค เอซี่เราลองก่อนแล้วนี่
ปางน้ำได้ไหมอ่ะ ปางน้ำได้ไหม
ย่อไงอะย่อไง
ไหน
ให้ปางน้ำให้ปางน้ำ
โอ้
อ๋อเข้าได้เลยเอ้ยเดี๋ยวผมนำเองเดี๋ยวผมนำเองเข้ามาเข้ามา
ให้ปางน้ำ ให้ปางน้ำเถอะ
ไหนอะเปิดไม่ได้อะ
เรา
อ้าว
ให้เอา
ต้องทุบไหมอะ
ลงมาแล้วอ่ะ
ต้องไปไหนอ่ะ
นำเลยพี่ทนนำเลย
ไปแบบตรงพื้น
เอ้ยรอก่อน
อ้าว
เดินไปเป็นกลุ่มพี่
มันจะเปิดได้ไหมเนี่ย อุ้ย
อุ้ย
อะไรอ่ะ
ตกใจอะไรพี่ แค่ cutscene
โอ้ no
โอ้ไม่
โอ้ไม่
ไม่ไบรอันปีพิธีกรรมทางจิตวิญญาณที่แสนวิเศษเกิดขึ้นที่นี่ ผมต้องการมือ
ผมต้องการมือ ไอต้องการมือที่หมายถึงน่าจะหมายถึง
ฉันควรกลับไปตอนนี้กูว่าเหมือนกันเพื่อนมึงหันหลังกลับไปเลย
ไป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 รีบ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 กลับ
อ้าว
โอ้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 ถูก warp มาเร็ว
ออก
ไปทางไหนอะไปทางนี้ไหมอะ
เราควรออกจาก
ไม่ได้ไม่ได้ไปไม่ได้แล้ว
ฮัลโหล
ต้องไปทางนี้ต้องเดินกลับ
ได้ยินฉันไหม
ไบรอันได้ยินฉันไหม
ต้องกลับพี่ต้องกลับ เริ่มเหมือนสัญญาณจะแย่ลงที่นี่
ไปที่นู่นเลย
ไหนอะไปไหนไม่ได้แล้ว มันล็อกเออต้องรอ cutscene มั้งอู้ดำแล้ว
อุ้ย
ตกใจอะไรพี่
โดนรถไฟ
มีอะไรเลย
อะไรอะ
เอออะไรวะ
อะไรอะ
นึกว่าเข้ามาเจอ backroom เลย
อะไรเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยห้องนี้เปิดไม่ได้เหรอ
ใช่อ่ะโลกหลังความตายเหรอหรือโลกระหว่างความตาย
เดินไปแสบตามากเลยอ่ะ
ทำไมกันอะไรเพื่อนเจออะไร
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไหนเอ้า
โอ้นึกว่าอยู่
มันเหมือนหุ่นมันเหมือน
เมื่อกี้มันด่าน PM 2.5 พี่
มันเหมือนเป็น
แม่ง
อะไรเนี่ย
นี่ฉันชื่อเวลลี่ทีเทอร์สฉันหวังว่าฉันคงหลงทางมาตลอดทั้งวันแล้ว ใจฉันคงมีแนวโน้มที่จะเดินไปไกลและลึกลับและลึกถึงมหาสมุทรขณะที่ฉันจมน้ำลึกและลึกจนกว่ามันจะไม่มีอะไรแต่มืดแต่อย่ามองอย่ามองอย่าหันหลังกลับ <laughs> โอเคขอบคุณ ไม่รู้แล้วมันแปลไทยโคตรมั่วซั่ว
ไม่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 
อะไร นำเลยนำเลย
Dead door dead
มันแปลได้เหรอ
behind door ความตายอยู่หลัง
ประตู
ความตายอยู่หลังประตู
โอ้โหแม่งแปลไทยยันไอเนี่ย
ได้ยินเสียงแมลงหวี่แมลงวันด้วย
น่ากลัวเข้าเลยพี่ห้องควบคุม controller
ตัวอะไรอ่ะ
ว้า
เอ้ย
เอาไป
ถอยหลังหมดเลยผู้ชายหมดเลยเนี่ย
เอาแม่ง
อะไรอ่ะ
ไม่เห็นน่ากลัวเลยแม่งยืนค้างอย่างนั้นอะเหม็นวิ่งไล่ตาม
อะไรเนี่ย restroom
ห้องน้ำ
ไม่ได้
พี่ปางเขาเดินไปเลยพี่
ขอออกไปเปิดไฟห้องก่อนได้ไหม
ไม่ได้
เล่นมืดๆนี่แหละพี่ได้บรรยากาศโอ้
อะไรอะอะไร
ไฟดับอ่ะ
แม่งไม่จ่ายค่าไฟ
ไอ้นี้ไฟคีต้อง
หากุญแจ
ได้เหรอ
ตอนกลับมันจะไม่มีอะไรใช่ไหม
เอ้ยนี่ไง
ไม่น่ามีแล้วมั้งขอร้องอย่า cutscene ไปโดนเป็นหมูแล้วนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
เก็บอ่ะเก็บไม่ได้โอ้โหต้องเหยียบกุญแจถึงจะเก็บได้
กุญแจกุญแจ
I'm behind you
นี่ทางนี้ทางนี้อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ขึ้นไปเลยทางนี้ไหมอะ
จ๊อบ จ๊อบ
ทางนี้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 
มันมีเขียนคำว่า I'm behind you อะ
เสียดายวันนี้ลืมเอาหน้ายิ้มมา
มึง
กลัวมาก
กูมีความรู้สึกแบบนั้นจริงๆแต่เป็นในชีวิตจริง
ทำไม แล้ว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 ใครก่อนใครก่อน
คือมีความรู้สึกแบบนั้น
เออเร็วๆกลัว
นี่อะไรอะนกไร้อะเมนคอนโทรล ไหน
ย่องอะมันต้องย่องแล้ว
เฮ้ยทำไมเดินช้าทำไมเดินช้า
เอออยู่ก็เดินช้าไม่รู้
เปิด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 
อ๋อเขากด cutscene
ไอ้นี่ไง
กดไอ้นี่ประตูเซลล์หนึ่งแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
อ๋อเซลหนึ่ง
เราต้องไปที่ประตูอันที่หนึ่งอะไอเซลล์หนึ่งที่มันล็อกอยู่
เซลหนึ่งเปิดแล้ว ไม่อยากไปเลยอ่ะให้ปางนำได้ไหมอ่ะปางเป็นหญิงแกร่ง
อ้าว
ไปพี่
ชัดเฉยเลย ถ้ากี้คนดูอย่าด่านะด่าไอ้จ๊อบ
กุลสตรีไง
เอา
สุภาพสตรีสุภาพสตรี
อย่าด่าหนูอย่าด่าหนู
สุภาพสตรี
เป็นกุลสตรีต้องนำดิ
แล้วคือประเด็นคือฉันกรีดไม่ได้ไง
What
โห
What the fuck ใครเมนแตกวะเนี่ย
ใครไม่
What the fuck
ไอเวน
ห้องนั้น
ทุเรศมาก
ห้องนี้ดู
ห้องนั้นไม่หาเรา
ไม่น่าเข้า
What the fuck ห้องนั้นมันไม่หาเรา ผมต้องออกจากที่นี่
โอ้
คิดเหมือนกันเพื่อน
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะเสียงน้ำเหรอ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยมาดูนี่ทุกคนมาดูนี่
เออไม่ซอกอะไม่ชอบเลย
เสียงอะไรอะ
เสียงอะไรอ่ะ
พี่ปังเข้าไปดูดิ
อืมอืม
อะไรอะ
เอา
ไม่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 
เอาไฟพี่ไปเฉยไฟพี่ไปเฉย
อ๋อ
มองบนดิ
ไปกับพี่ มาดูตรงนี้หน่อยมาดูตรงนี้หน่อย
เฮ้ย อะไร
ไปดิ
อะไรอ่ะ
ไหนอะมันยืนนิ่งงั้นเลยเหรอ
อุ้ย
อุ้ยน่ากลัวจังเลย
อุ้ยเฮ้ย แม่
<laughs>
ถีบประตูทำไม
แหวนเล่นอะไร
เป็นอะไรเนี่ยอุ้ยมีบันไดด้วยอ่ะ
มันขยับเองอ่ะ
เออขึ้นได้ขึ้นได้
ขึ้นได้เหรอขึ้นไปทำอะไรอ่ะอ๋อข้างบน
อ๋อต้องขึ้นไปเลยต้องไปซ่อมแอร์
ขึ้น
อ๋อซบ
เออเราต้องไปซ่อมแอร์
โอ้ยทำไมขึ้นไม่ได้อ๋อขึ้นได้ละ
มาขอไม่เข้าขอไม่เข้า
ผมไม่เล็กนะครับ
แล้วพี่ทนไปไหนอ่ะ
อะไรอ่ะ
เออพี่ทนไปไหนอ่ะยังอยู่นี่ไหนพี่ทน
พี่โทนน่าจะ แหลกเราเดินไม่ได้หรือเปล่า
ต้องเข้ามาทางห้องน้ำพี่อย่าไปพี่อยู่กับผมข้างบนนี่แหละ
ไม่ไม่ไม่โชคดีนะอาจารย์แดงมี
ไม่
ยันอาคม
รอก่อน
พี่ทนอยู่ไหนอ่ะ
พี่โทนอยู่ในห้องเซลล์พี่โทนอยู่ในห้อง
อ๋อพี่ทนไปไหน
control room ปะ
ไหนดูคอมเมนต์ดิพี่ ไปดูเมนต์ดูไอ้ดิไอ้ช่องแชทอะ
ตามไม่ทัน
ช่องแชทอะเออ
ฮัลโหล
บอกแล้วดูช่องแชท
มานี่มานี่
พี่ทนหลุดดิสไหมอะ
ตามอะไรไม่ทัน
อะไรอ่ะ no hope ไม่มีความหวัง
ไม่พี่ทนหลุดไหมอะในดิสอะ
ปิดเถอะ ปิดเถอะ ปิด live stream เถอะเชื่อเขา นะ
เออ
ปิด